เชิญค่ะ
อ่าแกนนำของเราก็จะมีสามคนครับ
ห้าคนห้าคนห้าคน
ห้าอ๋อโทษครับ แกนนำเราจะมีห้าคนครับผม คนที่หนึ่งผมเองครับสวัสดีครับ
ไปลูกไป
คนที่สองพลอยครับ
ไปสวัสดีค่ะลูก
คนที่สามน้องมิ้นครับ
เอ๊ะและอีกอีกสองคนมีพี่ข้าวกับแก้มใสบอกเลย
เขาไม่มา
เออแต่เขาไม่ได้มา
ใครนะ
พี่ข้าวกับแก้มใส
แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ก็จะเป็นพี่ข้าวกับน้องแก้มนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาติดธุระอยู่นะครับเอ่อเดี๋ยวในเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรม กิน
เล่น
กินเล่นกับดอกไม้ในชุมชนตำบลนาท่อมนะครับ ก็อยากจะชวนน้องๆให้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ขึ้นต้นก็เป็นดอกไม้แล้วก็ให้เราเดินสำรวจตามชุมชนหาดอกไม้ไหนมีใครรู้จักดอกไม้อะไรมั่งที่กินได้แม่
อย่า
ออกง่ายครับ
เออ
มีดอกไม้อะไรมั่งครับที่กินได้
ดอกแค
ดอกแค
เออ
อ่าเราไปทำอะไรดีดอกแค ดอกแคนี่เราเอาไปทำอะไรได้บ้าง แกงอะไรครับ
แกงส้มครับ
โอ้ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
เออ
โอ้ยยกมือเลย น้องออโต้มีดอกไม้อะไรมั่งครับ ที่กินได้
ดอกขนุนครับ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปผัดครับ
เออ
ผัดอะไรครับ
ผัดอะไรดีผัดผัดกระเทียมได้ไหมผัดน่าจะผัดพริกได้นะ
เออ
ตบมือหน่อยครับ
เก่งเก่งเก่ง
ดอกเข็ม ดอกเข็มครับ
โอเค
ดอกเข็มทำอะไรครับ
พากินน้ำหวานครับ
โอ้ยคลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิก
อ่ะพี่มั่ง ดอกอัญชันดีกว่า
เออ
คิดว่าดอกอัญชันทำอะไร
ต้มกิน
ต้มกิน
เอาไปทอดค่ะ
อ๋อเฮ้ยแปลก เอาไปทอดได้กิน ไม่ถามคนเดิม ดอกอัญชันทำอะไรกินได้บ้างครับ
ทำวุ้นครับ
วุ้นอัญชันได้ครับตบมือให้หน่อยครับ ดอกไม้ที่กินได้ก็สามารถสามารถนำไปทำอาหารเอ่อมากินร่วมกันได้ แต่ว่าถ้าเราเจอดอกไม้ที่กินไม่ได้ แต่เป็นชนิดที่สวย เราก็สามารถนำมาทำเป็น ตกแต่งสิ่งประดิษฐ์ สมมุติว่าอ่ะเรามีเสื้อขาวให้หนึ่งตัว แล้วก็มีดอกไม้ที่กินไม่ได้ แต่เป็นสีได้ ก็เราจะเอามาทุบบนเสื้อ สมมติว่าอ่ะเสื้อสีขาวเลยครับ เราจะทุบให้เป็นสัญลักษณ์ชื่อเราอ่ะตัว พี ทุบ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 ให้เป็นชื่อของเรานะครับ ไหน ถามอีกดีกว่า ดอกไม้ที่กินไม่ได้ เราสามารถทำเอาไปทำอะไรได้บ้าง สมมุติว่าดอกดาวเรือง เอาไปทำอะไรดี
ไหว้พระ
<laughs> โอเคได้ครับ เราจะไม่ถามคนเดิมครับ มีดอกอะไรบ้างครับที่กินไม่ได้
ดอก ดอกรักค่ะ
ดอกรักนี่เราทำอะไร
เอาไหว้ครูค่ะ
ตบมือให้น้องน้ำขิงหน่อยครับ
ก็ขอเชิญชวนให้น้องๆทุกๆคนนะคะ มาทำกิจกรรมกินเล่นกับดอกไม้นะคะ ก็จะมีหลายกิจกรรมนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะ มาร่วมทำกิจกรรมนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ